สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตอนนี้ตอนเช้าอาจารย์ yasothara อยู่กลางแม่น้ำคงคานะคะ แม่น้ำคงคาเนรัญชรานติเนี่ยนะคะ มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะคะ เป็นแม่น้ำสายใหญ่สายหลักถือว่าเป็นแม่น้ำสายเลือดนะคะของ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาทางศาสนาพระพุทธศาสนาหรือฮินดู แถบ ดินแดนแถบนี้นะคะล้วนแล้วแต่ได้ รับบ่อกเกิดแห่งวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ศาสนาอัตลักษณ์นะคะ แล้วก็กลุ่มชน ในพื้นที่ของแม่น้ำเนรัญชรานติตอนนี้นะคะ yasothara อยู่กลางแม่น้ำเนรัญชรานตินะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแอเรียระหว่างกันก็คือเราจะเห็นด้านหน้าไหมคะ ตึกใหญ่ๆนั้น นั่นคือ จุดที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เรียกว่าพุทธคยานะคะโพธิวิหารนะคะ หรือเรียกว่าสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้านะคะ ตอนที่พระองค์เนี่ยนะคะได้ทำสมาธิเจริญวิปัสสนานะคะ จนได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและ กลางแม่น้ำคงคานี้นะคะ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงลอยถาด แม่น้ำเนรัญชรามีความสำคัญในทางศาสนาพุทธนะคะ ในการตั้งสัตยาธิฐาน นะคะ หรือสัจจะบารมีหรือเสี่ยงทายบารมีนะคะ ของพระพุทธเจ้านะคะ ว่าด้วยเรื่องของพระองค์จะ บรรลุนะคะ หรือไม่พระองค์จะสำเร็จตามความปรารถนานะในความรู้อันสูงสุดแห่งความเป็นมนุษย์หรือไม่หรือก้าวเข้าถึงความสูงสุดแห่งปัญญา และที่สุดแห่งกองทุกข์เนี่ยได้หรือไม่นะคะ พระองค์ทรงเสี่ยงทาย หลังจากนั้นก็ทรงลอยถาดทองคำที่ได้รับการถวายข้าวมัทุปายาจากแม่นางสุชาตานะคะ 49 ก้อน และพระองค์ก็ทรงตั้งสัตยาธิฐานลอยถาดนะคะ ในแม่น้ำเนรัญชราแห่งนี้นี่เองนะคะ วันนี้อาจารย์ดร.ยโสธราพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของแม่น้ำเนรัญชราโดยอยู่ระหว่างกลางนะคะ และก็มีหญ้ากุสะเนี่ยนะคะเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างตรงกันข้ามของวัดศิวายาเนี่ยนะคะ จะมี จุดหนึ่งนะคะที่พราหมณ์เนี่ยนะคะได้ถวายหญ้ากุสะเนี่ยแด่พระสมณโคดมนะคะ ในจุดตรงระหว่างกลางของอาจารย์นะคะ เห็นไหมคะ ที่อยู่ใกล้ๆวัดศิวายานะคะ ห่างกันแค่ประมาณ1 ก้าวนะคะ อยู่ระหว่างกันนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่ องค์พระสมณโคดมเนี่ยนะคะได้รับหญ้ากุสะนะคะ จากพราหมณ์ท่านหนึ่งนะคะ คงจะเป็นในลักษณะหญ้าประมาณนี้นะที่อาจารย์จะพาทุกท่านมาชมนะคะ เป็นหญ้ากุสะ หรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าทางบ้านเราก็บอกว่าเป็นหญ้าเหมือนหญ้าคานะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ น่าจะเป็นลักษณะหญ้าแบบนี้หรือไม่นะคะ ดูก่อนนะคะ หญ้าแบบนี้มีความคงทนนะคะ เป็นหญ้าที่ ชาวอินเดียมักจะเกี่ยวแล้วก็ไปทำหลังคา ไปทำที่มุงหรือไปทำที่นั่งหรือไปทำที่นอนในสมัยนั้นได้นะคะหญ้าลักษณะอย่างนี้จะเกิดอยู่ตาม ชายขอบของแม่น้ำเนรัญชราเป็นจำนวนมาก แล้วเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยก็คงจะเกิดกันอยู่อย่างหนาแน่นหญ้าลักษณะนี้เปรียบประดุจเหมือนหญ้าคาบ้านเราเนาะมีความคงทน มีความหนา แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้นะคะ ในปัจจุบันได้เกิดขึ้นนะคะ ได้เกิดขึ้นอยู่ท่ามกลางแม่น้ำเนรัญชรา ตอนนี้อาจารย์ยโสธราอยู่กลางแม่น้ำเนรัญชรา และพาทุกท่านมาดูหญ้ากุสะว่าเป็นลักษณะอย่างนี้หรือไม่อย่างไร เพราะจากที่อาจารย์ได้ถาม ชาวอินเดียนะคะ ชาวอินเดียได้บอกว่าเป็นหญ้าชนิดเดียวกันนะคะหญ้ากุสะเนี่ยนะ แล้วก็หญ้าเนี้ยสามารถนำเอาไปทำประโยชน์ต่างๆ ได้ไม่ว่าแต่จะเป็นหลังคาที่พักที่อาศัยที่กำบังต่างๆนะคะ น่าจะเป็นในลักษณะของการนำไปใช้งานนะคะ ในครัวเรือนแล้วก็พราหมณ์ท่านนั้นก็น่าจะมาเกี่ยวหญ้านี่แหละนะ แล้วก็ได้ไป เดินทางกลับบ้าน แล้วก็เห็นพระสมณโคดมเดินผ่านพอดีก็เหมือนลักษณะว่าเป็นพราหมณ์เป็นผู้อุทิศตนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นนักบวชนักพรตอะไรต่างๆเนี่ยก็ถวายหญ้ากุศลเนี่ย8 กำมือนะคะหญ้ากุศลเนี่ยประมาณหนึ่งนะ ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะคะ เมื่อได้ถวายหญ้าในจุดที่ถวายหญ้าจุดนั้นเสร็จแล้ว อาจารย์ยโสธราคิดว่าพระองค์น่าจะเดินข้ามแม่น้ำเนรัญชรา นะคะข้ามแม่น้ำเนรัญชรา ข้ามระหว่างนี้นะคะ ข้ามเดินทางมาระหว่างนี้นะคะจุดกึ่งกลางที่อาจารย์กำลังเดินอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็เดินตรงไปที่พุทธคยามหาวิหารเห็นไหมคะท่านผู้ชมพุทธคยามหาวิหาร แม่น้ำเนรัญชรานี้มีความกว้างเนี่ยน่าจะประมาณเป็นกิโลนะ ตีไปก็น่าจะประมาณ2กิโลกว่านี่นะประมาณเนี่ยนะประมาณ 1,000 เมตรก็1กิโลนี่ก็น่าจะ 2,000 เมตร 3,000 เมตรนะเพราะว่าเป็นแม่น้ำเนรัญชรากว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะระหว่างกลางเนี่ยถ้าจะเป็นแม่น้ำโขงนี่ก็คือกว้างกว่าแม่น้ำโขงน่าจะหลายเท่าทีเดียวนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วก็ เมื่อเราได้เห็นนะคะมหาวิหารโพธิคยาเสร็จแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยน่าจะเดินไปแล้วก็น่าจะไปหามุมที่สงบที่ถือว่าปลีกเร้นในเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยไม่น่าจะนะคะไม่น่าจะมีผู้คนอาศัยอยู่ในปัจจุบันนะที่เราได้เห็นแบบตึกตราบ้านช่องนี้เกิดขึ้นมากมายเหลือเกิน ก็น่าจะเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนั่งสมาธินะคะเป็นที่พระองค์เนี่ยเลือกนะคะเลือกว่า เป็นสถานที่ที่ควรจะทำสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในค่ำคืนนั้นเองนะคะพระองค์ก็ทรง สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านะคะก็คือการก้าวเข้าสู่ความรู้อันประเสริฐนะคะแล้วก็ความรู้อันสูงสุดแห่งความเป็นมนุษย์นะคะในทางดับทุกข์ต่างๆนะคะเป็นจุดกำเนิดนะคะนั่นเอง วันนี้นะคะอาจารย์ดร.ยโสธราก็เลยพาทุกท่านมาที่แม่น้ำเนรัญชราเพื่อสัมผัสกับ ลักษณะของแม่น้ำเนรัญชรานะคะ อันนี้ก็คือกลางแม่น้ำเนรัญชราเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหมเอ่ย ก็คนอินเดียก็จะเดินข้ามไปข้ามมานะคะก็จะเดินแบบไกลพอสมควรนะ เดินไกลพอสมควรก็จะมีสะพานลงมาที่แม่น้ำเนรัญชราด้วยนะคะ โอเค ให้ชมภาพเท่านี้ก่อนนะคะ